ปลาดึงครับปลาดึง ครับผมสวัสดีครับผมแต้มแรกยามเช้าผมมาแล้วผมไซส์สวยๆครับนี่โอ้ย <laughs> หมายนี้ก็เพิ่งจะมาลองครั้งแรกนะผมหมายนี้เนี่ยผม ว้า นี่ครับผมหมาย มาลองครั้งแรกเพิ่งลงเหยื่อเสร็จนะผมก็ สวัสดีครับผมสวัสดีนะผมนะชายฟิชชิ่งอินดี้นะผมก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะผม เมื่อกี้ก็เห็นตอดแล้วแหละก็เลยเตรียมกล้องไปเตรียมอุปกรณ์มาพอดีกะว่าจะลงเบ็ดก่อนแล้วค่อยถ่ายไงผม วันนี้ผมก็มาลงหมายหมายนี้นะผมนี่ เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามซอยเดี๋ยวผมจะไปดูให้อีกทีนึงนะผมว่าผมนั่งอยู่ซอยไหนนะผม โอเคผมเหยื่อก็เหยื่อเหมือนเดิมครับผมนี่ครับผม เน้นเป็นลำครับผมล้วนๆโอเคผมแต้มแรกมาแต่เช้าวันนี้ก็ขอให้มันหมานนะผมใครที่ว่างๆก็มารับชมนะชายมาตกปลาไปด้วยกันนะผมไปลุย เอาละครับมีดึงคันนี้ครับผม เดี๋ยวผม เหมือนปลาจะเข้าเหยื่อแล้วครับ นี่ครับผมแต้มสองมาแล้วผมไซส์สวยๆแล้วผมมัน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  เหมือนคันเดิมจะดึงครับผมคันเล็กที่ได้ตัวแรกแต้มแรก ครับผมปลาไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับผมเนี่ยโอ้โห รู้สึกอันนี้จะ short body หรือเปล่าว่าหลังโค้งเนี่ยครับผม โอเคครับผมหมัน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 ครับผม จ้าดีครับนะ <laughs> ลงไหนครับเนี่ย
ยังไม่รู้เลยครับ
<laughs> เออมารู้สึกจะเต็มเอียดเลย
เต็มเยี่ยเลย
<laughs> เนี่ยช่องนี้ก็พอลงได้นะครับไม่ลองลงนั่งเล่นๆวนดูก่อนเนี่ย
ดูก่อน
โอเคครับนะ
มีที่ลงก็ เสียบลงไป
ได้เลยครับนะครับ เอาแล้วครับผมคันนี้มีอาการครับผมนี่นะ ลองดูอุ๊บ อยู่ไหม อ๋อคันนี้ไม่อยู่นะผม คันนี้ไม่อยู่ กินครับมากินครับ อีเยอะ <laughs> ไม่เกือบไม่ทันนะผม ยังมาเรื่อยๆติดๆกันอยู่นะครับผมนี่ ผมโอ้โหใสสวยๆแล้วผมมันมันมัน เนี่ยผม ก็ถือว่าวันนี้เรามาลุ้นปลาคลองด้วยกันนะผมมานั่งตกปลาหมายคลองสามคลองหลวงนะผม หมายนี้จะเป็นปลานิลนะผมหมายใกล้บ้าน ไซส์ก็สวยอยู่ครับผมนี่มันมันมัน เล็กมันจะเล่นอีกแล้วครับผมคันนี้ อยู่ครับผม อยู่อยู่ เดี๋ยวผ่อนก่อนเดี๋ยวขาด แล้วคัน คันมันใหญ่ครับผมแล้วก็ลอกใหญ่มันไม่ใช่เล็กๆชุดเล็กเหมือนเขา วัดแล้วแบบ <laughs> หมุนแบบปืดปืดเลยแหละ เดี๋ยวปากฉีกเดี๋ยวขาดนะผม เนี่ยผมไม้แต้มหนึ่งครับผมติดติดกันเลยครับผมไซส์สวยๆโอเคครับไม้แต้มครับผมหมานหมานหมาน วันนี้ก็มานั่งอยู่เดี่ยวๆครับผมหมายก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ มาลองเช็คหมายดู ครับผมหมานหมานครับผม เหมือนคันนี้มีอาการนะผม นี่เดี๋ยวไปตั้งสายก่อน ไม่อยู่ ไม่อยู่นะผมหลุดไปแล้ว วันนี้การครับลุ้น อย่า ครับหลุดไปแล้วครับผม นี่หลุด ตั้งแต่ไลฟ์สดนี่ไอ้กล้องบอกไปรู้หลุดไปสองรอบแล้วนี่ ดึงแรงอยู่นะแต่ก็หลุด โอเคหมันหมันหมัน เนี่ย พอเผลอก็อย่างเงี้ยปลากิน มากินทีเผลอ โอ้ อะ เป็นกำมังผมติดคีบ <laughs> ก็ยังว่าทำไมดึงแรงจังเนี่ย เวลาเผลอก็เป็นกำมังนะไซส์สวยแต่ติดคีบไม่ได้ติดปาก <laughs> วันนี้ สงสัยจะได้ปิดไลฟ์จริงๆแล้วแหละ อ่า มาไหม เบาพี่เบา ตะเพียนหรือก็นินน่าจะตะเพียนเปล่าวิ่งขนาดนี้ เออตะเพียนอีกแล้ว กำมังใช่ เดี๋ยวผมช่วงสายมาไอ้นินไม่เข้านะผม มีแต่กำมัง นี่ <laughs> มีพี่มานั่งด้วยกัน วันนี้มันลุ้นกันฝั่งนี้สองคัน ช่วงสายๆมาจะเป็นไอ้กำมังได้มาสองแต้มแล้วเนี่ย ไอ้นินยังหายเงียบไปเลย อาจจะมาอีกแต้มอันนี้น่าจะนินพี่ อันนี้ อันนี้สู้อยู่ อ่าไอ้นินสวยมาแล้วพี่ โอ้ยยอ เริ่มมาแล้วพี่สายๆปลาเริ่มมาแล้ว อ่านี่ใสสวยเลยนะพี่หมานหมาน
วนตับเลยปลาคอ
วนตับเลย
คนให้อาหารมัน
<laughs> แต่ก็ซิ่งนะเนี่ย <laughs> แต่ก็ได้มาวันนี้
มาตัวเดียว
ครับ
ปลานิลมาตัวเดียวอ่ะ
<laughs> ยังยังกำลังมากำลังมา เข้าแล้วเข้าแล้ว
เออ ค่อยอุ่นใจหน่อย แม่งแม่งเลย
อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วพี่ ของผมเหมือนกัน ของผมกำลังเล่นอยู่พี่ปลากำลังเข้าแล้วพี่ ของผมกำลังเข้าของผมกำลังเข้า รอก่อนรอก่อน
มองไปเห็นมันหย่อนๆใช่จริงด้วย มาแล้ว
เริ่มมาแล้วพี่นั่นพี่คันนี้ก็กำลังเล่นอยู่ เอ็นหย่อนหย่อนกระตุกกระตุก หรือว่าเริ่มมาแล้วเปล่า ปล่อยไปแล้วเนี่ย ปล่อยไปแล้ว รอแป๊บหนึ่ง
เย็นเลยผมเลย
พี่พี่ อยู่มั้งนะ อยู่แล้วพี่เฮ้ย
โอ้ย
หลุดแล้วพี่
เออ
เฮ้ย เนี่ยปลาคลองสามเนี่ยตอนกินสายๆมันกินยังไงไม่รู้กินแบบกินปล่อยกินปล่อย เออว่ะ
แบบนี้ไม่ติด ต้องรอให้มันดึงวืดเลย
<laughs> ไม่เป็นไรลุ้นกันต่อ ไม่ปั่นใหม่เลยเหรอไม่ปั่นใหม่เหรอ
ไม่มาหมดละ
เอาของผมไหมล่ะ
อะไรเดี๋ยวมันติดผิดสูตร
<laughs> โอเค
จะงง
โอเค
เดี๋ยวจะงงในสูตร
เดี๋ยวมาวัดกันไม้สุดท้าย
เฮ้ย
ใครจะได้กันกันใครจะเข้ากันกัน
สี่โลก็ได้
สวัสดีครับผม ก็วันนี้เที่ยงแล้วนะตั้งแต่สายๆมาช่วงแปดเก้าโมงมาปลาก็ไม่ค่อยกินเลยครับผมทริปนี้เราก็คิดว่าจะ ลาไปแค่นี้นะผมนี่ครับผมมากับพี่ เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวเราจะไปล่าปลาแล้วก็มาทำเมนูอีสานบ้านๆนะพี่เนาะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวทริปหน้าเรามาทำแบบแนวทำกับข้าวกินกันเนาะทริปนี้ก็น่าจะลาแค่นี้ครับผมเพราะว่าช่วงสายๆมาไม่มีตัวไม่มีแต้มเลยครับผม ก็ทริปนี้ผมนั่งอยู่เนี่ยผม ซอยสิบ เอ็ดนู่นน่ะข้างหน้านู่นน่ะซอยสิบเอ็ดทับเจ็ดนะผม เดี๋ยวผมอยู่ช่วงกึ่งกลางสิบเอ็ดทับเก้า เนี่ยผม นี่หมายนี้ ก็มากับพี่สองคนนะผมพอดีพี่ตามมาสายๆแล้วป่ามันก็เลยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะผม โอ้ย ได้อยู่เด้นี่หมานอยู่เด้นี่ โอ้หมานอยู่พี่ ไม่ธรรมดาเด้นี่ เอาไปย่างไหมพี่
ไม่ไม่ ของเดิมไม่ได้ทำ
โอ้นี่โอ้โหเช้าครึ่งวัน ถือว่าโอเคอยู่นะผมนี่ครับผม มันหมานอยู่เด้อ โอเคครับสวัสดีครับกลับไลน์แค่นี้ครับผมบ๊ายบายพี่บาส บ๊ายบายโอเคครับผมทริปหน้าเราเจอกันใหม่